นี้อันนี้จะแก้ไข อันนี้จะแก้ไขไหล่นะคะ ไหล่เห็นไหมคะช่างซ่าช่างซ่าหยิบหยิบข้างหน้าขึ้นอย่างเดียวนะคะ ข้างหลังให้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า การแก้ไขจ้ำสูทนะคะ จ้ำสูทเนี่ย ถ้าเราสมมุติว่าอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันมันไม่กระชับใช่ไหมคะ เราให้โมเดลเราใส่ให้ดูอย่างเงี้ย เราไปเอาเข้าอย่างเงี้ย ทั้งหมดทั้งสองข้างอ่ะ ทั้งหมดทั้งสองข้างคือไปจับดูว่าระยะไหนที่คอเขาไม่ไม่กว้างอ่ะ ทีนี้การเราเอาขึ้นอ่ะ ตรงเนี้ยเขาจะมาล้างนะคะ เราเอาเข้าแค่ด้านหน้านี้นะคะ แกะออกค่ะ แกะออกไหล่เนี่ย แล้วเราก็เอาแค่ไหล่ตรงไหนที่เราจะเอาขึ้นสองนิ้วหรือนิ้วครึ่งอะไรเงี้ยเห็นไหมคะ แล้วอันเนี้ยก็เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยช่างซ่าเอาอย่างนี้ขึ้นมาเห็นไหม มันจะไม่ให้จ้ำสูทรั้งนะคะ เส้นข้างหลังก็เหมือนเดิมค่ะ เอารอยเดิมของเขาเลย แต่เราจะมาเอาแต่ข้างหน้าเนี้ยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เพราะว่าจ้ำสูทเราจะไปจับจับเหมือนคล้ายๆกับเป็นเสื้อเลยไม่ได้ เสื้อเนี่ย เราเราถ้าสมมุติคอกว้างเราก็จับอย่างนี้ขึ้นเลย จับอย่างนี้ขึ้นเลย ข้างละนิ้วสองนิ้วก็ว่าไป เพราะว่าถ้าเรามาทำแบบนั้นเหมือน เหมือนเสื้อไม่ได้ค่ะ จ้ำสูทเขาจะรั้งทันทีนะคะ เพราะตรงนี้เขาจะขึ้นไปแล้วทีนี้คนใส่ก็จะเสียรูปทรงอะค่ะ ก็แค่เอาแต่ชิ้นหน้าที่ว่ามันแบะนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม แต่ชิ้นหลังอย่าไปแตะมันนะคะ ก็รอยเดิมนั่นแหละ แต่ว่าทำเฉลียงค่ะ ทำเฉลียงลงมาหาปลายอะค่ะ ทำเฉลียงอะนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีแก้คอกว้างของจ้ำสูทนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็คล้ายๆกับตรงนี้พองอะค่ะ ตรงด้านหน้านี่พอง พองไม่เยอะนะคะ พองไม่เยอะแต่รู้สึกว่าไม่กระชับ ลูกค้าต้องการกระชับ ให้เรากลับมาตีเกตนะคะ เนี่ยสั้นๆเราตีเกต สมมุติข้ามคับ เราจับดูอย่างเงี้ย จับดู อันนี้อยู่ประมาณนิ้วนึง ข้างละนิ้ว เราก็มาทำตีเกต ตีเกตแหลมๆลงมาเนี่ยค่ะ ตีเกต แผ่นบน แผ่นล่างนะคะ ชนกันแกะออก สี่หลักนะคะ หลักนี้กับหลักนั้นนะคะ คือซ้ายขวาค่ะ แล้วก็วิธีแก้ เอวไม่กระชับของสูตรสูตรตัวนี้นะคะ สูตรจ้ำสูทตัวนี้ กระโปรงเดรสค่ะ นี่แหละ ถ้าบานเราก็เอาออกค่ะ อันนี้ตัดบานด้วยนะคะ บานไป ก็เอาออกค่ะ บานเยอะบานน้อยนะคะ ตัดแล้วก็โค้งริมให้ลูกค้านะคะ แต่นี่คือลักษณะของอ่าเอวไม่กระชับให้เราตีเกล็ดด้านหลังนะคะ ตีเกล็ดเหมือนตีเกล็ดเสื้อทั่วไปอ่ะ จับได้น้อยได้มากนะคะ อันนี้ก็คือใส่ซิป ใส่ซิปก็ไอ้เส้นนี้ต้องต้องนี่นะคะ ห้ามอันนี้ขึ้นสูงอันนี้ลงต่ำไม่ได้นะคะ กระเป๋าต้องตรงกันนะคะ นี่แหละวิธีใส่ติดซิปพวกมีอย่างนี้นะคะ ให้ตรงกันนะคะ อันนี้ก็จะ ยังไม่ตัดนะคะ อันนี้ตัดออกสี่นิ้วแล้วก็ยกระบายนี่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เว้าอกหน่อยนึงของสาวหุ่นอวบนะคะ อันนี้จะตัดชายขึ้นมาต่อ จะทำคลิปให้ดูค่ะ อันนี้คือใส่ซิปยาวให้สังเกตเส้นนะคะ ให้ตรงกัน เก็บไม่กระชับให้ตีเกล็ดนะคะ บานปลายก็ บาน แล้วอย่ารัดรูปเหมือนเดรสเดรสทรง เอ นะคะ อันนี้เป็นทรงทิ้งตัว หลวมหน่อยแต่อย่าหลวมมากอะค่ะ อันนี้ก็คือแก้คอจ้ำสูทก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ ให้เอาแต่ชิ้นหน้าชิ้นหลังให้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าจะทำให้จ้ำสูทรั้งนะคะ ถ้าเราหยิบไปขึ้นไปหมด นะคะ อันนี้ข้อคิด